สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับบริษัทเราเนี่ยอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับแล้วก็ก๊อฟเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่สาขานี้นะครับท่านใดต้องการเข้ามา test drive นะครับเข้ามาพูดคุยกันก็เชิญได้เลยนะครับฟอร์ดพระประแดงเรานะครับแต่ตัวก๊อฟยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับแต่ท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมานะครับแล้วซื้อรถกับก๊อฟแน่นอนเลยครับ สมัยนี้ง่ายมากเลยเนาะก็ทำธุรกรรมออนไลน์นะครับผ่าน inbox นะครับผ่านไลน์ได้เลยนะครับโอนเงินจองเข้าบริษัทอยู่แล้วนะครับแล้วก็ก๊อฟเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณลูกค้านะครับถึงที่เนาะแล้วก็มีบริการส่งรถด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกมารับรถนะฮะแล้วก็ของแถมครบแน่นอนนะฮะอ่ะ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟจะมารีวิวนะครับจะเป็น Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Bi-Turbo นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกเลยโปรโมชั่นเนี่ย 0% นะครับลูกค้าทุกท่านนะ 0% 5 ปีนะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มมากๆนะครับแล้วก็ สวยมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตกแต่งมาจากโรงงานบางทีเนี่ยเดิมๆยังสวยเลยหรือว่าติดนิดๆหน่อยๆก็ต้องบอกก่อนเลยว่าลงตัวมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็พาไปชมนะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับก็ ที่เข้าไปรับชมนะครับชอบคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในวิดีโอมีลงอยู่แทบทุกวันอยู่แล้วนะครับหรือท่านใดเนี่ยเข้าไปที่ playlist ก็ได้นะครับมันจะมีแยกหมวดหมู่ไว้อยู่แล้วนะครับเราจะได้ดูใน รุ่นที่เราต้องการนะฮะ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟจะมารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับคันที่เรามารีวิวเป็น Bi-Turbo นะเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้านะฮะแรงบิด 500 นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่าย 1,174,000 บาทนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องใช้คำว่าสีบรอนซ์เงินก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับมันก็จะเหลือแค่เทากับดำเนาะ แต่ถ้าเกิดขาวมุกส้มเหลืองเป็นสีพิเศษก็บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ 1,184,000 เนาะ มาเดี๋ยวพาไปชมนะครับวันนี้เป็นสีพระเอกขาวมุกนะครับเป็นสีที่ขายดีมากๆนะครับ คันนี้นะครับเปิดมานะครับอย่างแรกเลยนะต้องบอกก่อนเลยนะครับอะคริลิกคำว่า Wildtrak เนาะเราจะเห็นเนี่ยอะคริลิกตัวนี้อยู่ในแรป เอเวอเรสต์นะครับอยู่ในเอเวอเรสต์นะครับแล้วลูกค้าผมเนี่ยนะครับเอามาติดกันในตัว Wildtrak นะครับต้องบอกก่อนเลยมัน ดูแบบสวยงามนะครับแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะกระเถิบลงมานะครับคันนี้ใส่ตัวกระจังหน้าเดิมนะครับกระจังหน้าเดิมเนี่ยนะครับตัวนี้นะมันจะเป็นสีกรอบเนี่ยเป็นสีเทากาไฟคาดกลางเป็นเทากาไฟนะครับแล้วก็ รังผึ้งเนี่ยเป็นสีดำเงา นะครับนี่เป็นสีดำเงา ตัวโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่เนี่ยเป็นโครเมียมนะครับและแน่นอนครับรถนะครับต้องบอกว่า ระดับตัว Wildtrak แล้วเนี่ยแน่นอนนะครับตัวนี้ก็จะมีกล้อง 360 องศานะครับด้านหน้าก็จะมีตัวกล้องนะฝังใต้โลโก้นะครับพร้อมกับตัวน้ำนะครับล้างกล้องหน้าการใช้งานง่ายมากเลยครับไม่ต้องทำอะไรเลยก็ฉีดน้ำปุ๊บก็ทำงานเลยนะครับฉีดพร้อมน้ำเช็ดกระจกนะครับก็ทำงานพร้อมกัน กล้อง 360 องศามีอะไรมีใต้โลโก้หน้าใต้โลโก้หลังแล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งครับ ก็เถิบมานะครับเรามาดูกันที่ไฟหน้ารถนะครับไฟหน้ารถรุ่นนี้นะครับเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED เนาะ Wildtrak เนี่ยแน่นอนครับมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วแล้วเป็น LED ด้วยนะครับก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับ อยู่ที่ไฟตัดหมอกก็เลี้ยวขวาไฟตัดหมอกขวาติดเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายติดนะครับ มันช่วยได้นะครับในที่ที่มืดเนี่ยตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะครับเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะครับมันก็จะมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับมาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับตรวจจับคนเดินด้วยเนาะมีกล้องมีเซ็นเซอร์หน้านะครับไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะอีกที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้อีก โอ้ครบแต่มันยังไม่หมดนะครับตัวนี้นะครับมีเรื่องของตัว lane keeping นะครับตัวรักษาเลนนะครับมีตั้งแต่สั่นเตือนหรือจะให้ดึงกลับก็ได้นะฮะและที่สำคัญมี cruise control ไม่พอมี Adaptive Cruise Control อีกนะครับรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้อีกนะครับต้องบอกก่อนเลยอะระบบ ครบจริงๆนะฮะสำหรับตัวนี้อะเรามาดูครับที่ด้านข้างนะครับตัวคิ้วล้อนะครับขนาด3นิ้วนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตอนมาอยู่กับในรถที่เป็นสีขาวเห็นปะดูแบบดูตัดดูสวยงามนะครับดูเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวเนาะ มาที่ตัวล้อนะครับ ล้อแม็กเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแม็กเดิมนะครับขนาด18นิ้วนะเป็นสีเทากาไฟนะครับจับคู่กับยาง Wrangler นะ Goodyear 255 65 R18 นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็โช้คเป็น monotube ด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่า ราคาขนาดนี้นะครับเล้าๆเลยนะครับ แก้มนะ ไบเทอร์โบนะครับไบเทอร์โบก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว เกียร์10 speed นะครับนะตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนได้นะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวเนี่ยกล้องเห็นไหมครับเป็นตุ่มๆอย่างนี้นะแล้วก็มีไฟส่องพื้นนะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับตอนเราก้าวขึ้นรถนะครับเราจะได้ไม่เหยียบน้ำเหยียบดินเหยียบสิ่งปฏิกูลขึ้นไปบนรถเราเนี่ยฮะ ราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นสีเงินนะครับให้ความหรูหรานะครับสวยงามเนาะตัวนี้รับน้ำหนักได้นะครับจอดนิ่งอย่างนี้ก็200-250 โลนะครับก็ขนาดวิ่งก็80-85 กิโล กันสาดนะครับก็เป็นกันสาดแท้นะครับของทางฟอร์ดแบบนี้ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเป็นฟิล์มเซรามิก คันนี้ใส่เบ้ารองมือนะครับใส่เบ้ารองมือนะครับเป็นแบบฟิล์มใสนะครับนี่ตัวนี้กันรอยได้ดีนะครับมือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นระบบ smart key ก็สอดมือเนาะ ปลดล็อกรถได้นะครับแล้วก็ทันล็อกรถได้นะครับก็ปลอดภัยและให้ความสะดวกสบายคันนี้ติดนะครับตัว อะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับนี่ก็ยกชุดของ Everest มาเลยนะชายบันไดนะครับของตัว Wildtrak เนี่ยจะเป็นสีเงินเนาะมันจะไปรับกับตัวราวหลังคานะครับแล้วดูนะมันก็ไปรับกับตัว sport bar ด้วยนะครับ หรูหราสวยงามลงตัวเลยนะครับ sport bar นะครับก็เป็นสีเทากาไฟแบบนี้ นะครับ รถตัวนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ นะครับมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ แล้วก็ ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับเนี่ยเป็น LED นะครับมันจะเป็นเข้าตรงนี้นะก็คือหรี่กับเบรกนะครับเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับแล้วด้านล่างไม่มีนะ อะคริลิกคำว่า Wildtrak ที่ด้านหลังนะครับที่ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3รุ่น Wildtrak เนี่ยมันจะมีกุญแจ นะไว้ไขล็อกฝาท้ายนะครับไอ้ดำๆเนี่ยหลายท่านบอกว่ารถเป็นสนิมหรือเปล่าหรืออะไรนะครับก็เรียนก่อนเนาะมันเป็นตัวเรื่องของ น้ำยาที่เขาลงไปดูได้นะครับเป็นอย่างนี้ปกติทุกคันเนาะนี่แล้วก็มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับคันนี้ก็ไม่ติดสติกเกอร์ท้ายนะครับถ้าเราไม่ติดก็เป็นแบบนี้ แล้วก็กันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับด้านหลังก็มีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับในระบบตัวรถ ฝาท้ายก็ นี่เลยนะครับน้ำหนักเบา เบามากอ่ะดูดิกับยกเนี่ยสบายเลยนะครับ liner ก็เป็นลอนอย่างนี้นะครับนี้ตัวติดอะคริลิกเรานะ ก็ด้านหลังก็มีไฟ 12 โวลต์ 180 วัตต์นะครับด้านนอกนะเป็นตัวต่อบุหรี่นะครับแล้วก็ 230 โวลต์ 400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านตัวนั้นก็สตาร์ทรถนะครับ นะ เบาสบายมือเดียวเนาะ เนี่ยครับ ต้องบอกก่อนเลยนะระบบด้านข้างนะครับมีระบบ Blind Spot นะครับก็เตือนอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับเตือนจุดอับจุดบอดเนาะ ด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้มันก็จะมีเรื่องของตัว แอร์หลัง นะครับ ด้านหน้า นะครับก็เป็นแบบนี้นะตัวด้านข้างนะครับเป็นหนังหมด เติมน้ำมันก็ปลดจากตรงนี้นะครับเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับชุดควบคุมกระจกนะครับแล้วก็ มือเปิดอยู่ตรงนี้ นะฮะ เบาะ นะครับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ8ทิศทาง นะฮะนี่แล้วก็ พวงมาลัยไฟฟ้านะตัวพวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางนะครับรุ่นนี้ Airbag 7 ใบนะครับเป็น Push Start มีที่วางแก้วมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไฟหน้าเหมือนที่ก็บอกอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงก็เป็นอัจฉริยะเนาะ จอ8นิ้ว นะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบกล้องได้เก๊ะเป็น2ชั้นมีไฟ ตกแต่งห้องโดยสารนะครับ จอกลางขนาด 12 นิ้วนะครับ เป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะ ตัวนี้สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็รองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ แอร์อิสระนะครับ แยกซ้ายขวา มี Wireless Charge USB Type A Type C เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดครับ เล่น manual ได้ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับออโต้โฮแล้วมีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ ก็ต้องมาครบๆเนาะ ตัวนี้นะครับ ระบบนะครับมี เตือนเกี่ยวกับการขับแล้วแบบหลับในด้วยนะฮะ เห็นไหมระบบมาครบเลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กันด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ